ตราบใดที่เรายังอยู่ เราก็สามารถบันดาลสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้กับคนที่เรารักและครอบครัวเราได้นะครับ เขาเรียกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปรับพอร์ต อย่างไรดีนะครับ แล้วก็มาคุยกันเรื่องของ อ่าสิ่งที่เรียกว่า Earning Ability นะครับ หรือว่าค่าความสามารถในการหาเงินนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นผู้นำครอบครัวควรฟังเพื่อ ตระหนักถึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่สามารถตอบโจทย์ทั้งเรื่องความมั่งคั่งจากการลงทุน แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการปกป้องนะครับ สิ่งที่เรียกว่าความสามารถของหัวหน้าครอบครัวมีแต่ UnitLink เท่านั้นที่ ครบวงจรถึงนะครับ หนึ่งก็คือความคุ้มครองสูงนะครับ ก่อนจะไปอัปเดตตลาดนะครับ ผมขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ก่อนเรื่อง Earning Ability หรือว่าค่าความสามารถของพวกเรานะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆหลายคนนะครับ พี่ๆหลายท่านนะครับ ที่วันนี้เริ่มที่จะประสบความสำเร็จมากน้อยต่างกันไป แต่หลายๆคนก็ มีความสุขสบายนะครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อน ให้คนที่เรารัก ให้ครอบครัวของเรานะครับ หลายคนอาจจะมีบ้านอยู่ หลายคนมีบ้านหลายหลัง หลายคนมีบ้านมีคอนโดมีที่ดิน มีกิจการ มีธุรกิจต่างๆนะครับ หลายคนก็มีรถหลายคัน ก็คือเรียกง่ายๆว่ามีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมา จากเมื่อก่อนนี้ นะครับ ให้ความสุขสบายกับคนที่เรารักแล้วก็ครอบครัวนะครับ สิ่งเหล่านี้ มันมาจากมันมาจากตัวเรา มันมาจากค่าความสามารถของเรา หมายถึงว่าตราบใดตราบใดที่เรายังอยู่ เราก็สามารถบันดาลสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้กับคนที่เรารักและครอบครัวเราได้นะครับ เขาเรียกว่า ค่าความสามารถของเรานะครับ ทีนี้ปัญหามันมาจากไหน มันปัญหามันก็เริ่มมาจากลมหายใจของเราไม่แน่นอนนะครับ เมื่อวานก็มีก็มีดาราวัยรุ่นนะครับ พุ่งแรงเลย เพราะว่าอายุยังน้อยมากนะครับ ยังสามารถที่จะหาเงินได้เยอะนะครับ เขาก็เป็นพระเอกเรื่องเคว้งนะครับ ในซีรีส์ Netflix ถ้าเกิดใครมี Netflix ก็จะดู นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมี มีคุณแตงโมนะครับ ที่เป็นประเด็นร้อนอยู่พักหนึ่ง และก่อนหน้านั้นถอยไปนะครับ ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีค่าความสามารถสูงมาก นะครับ ท่านสามารถรักษาคน เรียกได้ว่ามีค่าความสามารถสูงมาก เพราะว่าได้ช่วยคน ให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยดีขึ้นนะครับ เพราะถ้าเป็นหมอรักษาคนได้ รักษาคนได้คนก็สามารถแข็งแรงแล้วก็ไปหาเงิน แล้วก็จ่ายภาษีให้รัฐบาลได้ แต่นี่พอสูญเสียหมอไปคนหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ค่าความสามารถตรงนี้มันหายไป แล้วก็มีค่าความสามารถของคุณหมอที่จะสามารถ หารายได้ให้กับครอบครัวได้อีกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นครอบครัวของคุณหมอท่านนี้ก็เลยมีข่าวเมื่อวานนะครับ ว่าท่านก็ ก็ไปที่ศาลแพ่งนะครับ เพื่อที่จะ อ่าเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ จากผู้ที่ทำให้ให้คุณหมอท่านนี้นะครับ จากไปก่อนวัยอันควรนะครับ ก็คือนอกจากจะจะพราก จะพรากชีวิตไปแล้วเนี่ยยังพรากสิ่งที่เรียกว่าค่าความสามารถในการหาเงินนะครับ ที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ในอนาคตไปอีกด้วยนะครับพ่อของคุณหมอท่านนั้นนะครับ ที่มีค่าความสามารถสูงมากๆ ก็ได้ไปฟ้องกับศาลแพ่งนะครับ เอากับหน่วยงานของผู้ที่พรากชีวิตของคุณหมอท่านนั้นไปนะครับ ก็ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็น่าจะเรียกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เพราะนั้นมันก็มีอยู่สองที่เราจะสามารถล็อกค่าความสามารถเราไว้นะครับ ก็หนึ่งก็คือศาลแพ่งนะครับ หลังจากที่เราอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ครอบครัวเรารู้สึกว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็อาจจะไปร้องกับ กับศาลนั้นได้ในกรณีที่ที่มีคู่กรณี แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่หลับไปเฉยๆ หรือว่าอุบัติเหตุโดยไม่มีคู่กรณีเสียชีวิตไม่รู้จะไปร้องใครเนี่ยก็ อาจจะสูญเสียไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีอีกแหล่งหนึ่งที่เราจะสามารถล็อกสิ่งที่เรียกว่าค่าความสามารถที่เราจะสามารถหาเงินใช้ความสามารถเราหาเงินสร้างทรัพย์ให้คนที่เรารักได้ อีกที่หนึ่งก็คือบริษัทประกันชีวิตครับ บริษัทประกันชีวิต อย่าเพิ่งกลัวประกันนะครับ บริษัทประกันชีวิตก็มี product หลากหลายนะครับหนึ่งก็คือที่คนไทยชอบที่สุดคือประกันสะสมทรัพย์นะครับ เพราะเพราะการสะสมทรัพย์เนี่ยคนที่จ่ายไปรู้สึกว่า เฮ้ยฉันได้คืน ฉันได้เงินคืนสักวันหนึ่งนะครับ มันอาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร จะสิบปี ยี่สิบปีไม่เป็นไรฉันฉันถือว่าฉันจ่ายไปแล้วฉันได้เงินคืน แต่หลายๆคนไม่เคยเข้าไปดูไส้ในว่าอ่าประกันสิ่งที่เรียกว่าออมทรัพย์เนี่ย ไม่ได้ให้ค่าความสามารถได้มากเท่าที่ควรนะครับ ก็คือความคุ้มครองต่ำมากนั่นเองนะครับ เพราะเงินเขาไม่ได้ไปทำอะไรเลยไปลงในพันธบัตร เพราะนั้นก็เอามาจ่าย return ของผู้ลงทุนได้น้อยนะครับ ผู้ลงทุนก็ได้น้อย เสียชีวิตก็ได้น้อย แต่ข้อดีก็คือสามารถลดหย่อนภาษีได้ในหนึ่งแสนแรก นะครับ เท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นก็เลยมีตัวที่สองนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าประกันแบบคุ้มครองชีวิตนะครับ แบบ whole life นั่นเอง หลายๆคนอาจจะ ชินชินกับสิ่งที่เรียกว่า ยี่สิบทับเก้าสิบเก้า ก็คือหลายๆที่เป็นคล้ายๆกันหมด คือจ่าย ยี่สิบ ปี หรือจ่าย สิบห้า ปี หรือจ่าย สิบ ปี แล้วคุ้มครองจนท่านเสียชีวิตนะครับ ก็จะไม่มีเงินออมคืนระหว่างทางนอกจากท่านจะไปเวนคืนเองนะครับ เวนคืนก็คือไปเปิดหน้าไปเป็นหน้ากลางหรือกรมธรรม์เขาจะมีบอกว่าเวนคืนที่ปีที่เท่านี้จะได้เงินเท่าไหร่ นะครับ ก็สามารถไปเวนคืนได้ แต่ก็หลายคนก็จะไม่ชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าจ่ายไปแล้วไม่ได้อะไร คนซื้อไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่จริงๆแล้วอันนั้นเป็นเรื่องดีมาก เพราะว่าเราจ่ายเงินน้อยเพื่อแลกกับสินทรัพย์ก้อนใหญ่ที่จะ เป็นหลักประกันให้กับครอบครัว หรือว่าเราสามารถล็อกค่าความสามารถของเราไว้ได้ อย่างเช่นเราต้องการ สิบ ล้าน ถ้าคุณอายุ สามสิบ คุณก็อาจจะจ่ายแค่อ่าประมาณมันอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบ ล้านก็ประมาณ ห้าแสน ก็ประมาณ ห้าแสน ก็น่าจะทำ สิบ ล้านได้นะครับ แล้วก็มีแบบเทอม แบบเทอมนี่ก็จะคล้ายๆเจอจ่ายจบ ก็คือจ่ายเท่าไหร่จ่ายไปเลย ถ้าเสียชีวิตก็จะได้เป็นเงินก้อน อันนี้ก็จะจ่ายค่าใช้จ่ายต่ำเช่นกัน แต่แน่นอนครับ เพจเราชื่อว่า ยู หนึ่ง UnitLink เราก็ต้องมาพูดถึงข้อดีของของ UnitLink นั่นเองนะครับ UnitLink ก็เพิ่งเข้ามาในตลาด อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าตอบโจทย์ เอาข้อดีของประกันหลาย ๆ แบบมารวมกัน ข้อดีของออมทรัพย์ ก็คืออันหนึ่งก็คือคนที่คนที่จ่ายเบี้ยท่านได้ใช้ในอนาคตนะครับ และถ้าเกิดท่านให้เวลากับการเรียนรู้เรื่องการลงทุน ท่านอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากก็ได้ มาก ๆ เลยก็ได้ เพราะว่ามันไปลงทุนในหุ้นกิจการดีทั่วโลก สามารถไปลงทุนในทอง สามารถไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในในประเทศที่พีคๆนะครับ อย่างเช่นสิงคโปร์ อย่างเช่นฮ่องกง เอ่อไปลงทุนจีน ไปลงทุนอเมริกา คือเป็นการลงทุนรอบโลก ถ้าเกิดเราให้เวลากับมันหน่อย เราจะสร้างผลตอบแทนได้เยอะ ได้เยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเอาข้อดีของของสิ่งที่เรียกว่าออมทรัพย์มาแล้ว ก็คือคนซื้อได้ใช้แล้วในอนาคต อ่ะสองก็คือเอาข้อดีของสิ่งที่เรียกว่าเทอมกับสิ่งที่เรียกว่า whole life ก็คือสามารถให้ความคุ้มครองชีวิตสูงมาก และค่าใช้จ่ายน้อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านจะล็อก สิบ ล้าน ถ้าเกิดเป็น whole life เนี่ยท่านใช้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็น unit link เนี่ยท่านใช้แค่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเราใช้เงิน ห้าแสน เท่ากัน อาจจะล็อกค่าความสามารถได้ถึง ยี่สิบ ล้าน ก็คือโอ้โห เอาข้อดีของแบบมีเงินคืนกับแบบความคุ้มครองสูงเอามารวมกันเรียกว่า Unit Link นะครับ และแถมยังให้โอกาสในการที่เราเนี่ยใช้ความสามารถของเราเอง ความสามารถของผู้นำที่สามารถสร้างสินทรัพย์ขึ้นมาได้แล้ว เอามาใช้ในการเรียนรู้การลงทุนเพื่อสร้าง asset อีกก้อนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาให้ครอบครัวเราอีก เออ แล้วถ้าเกิดเราสร้างดีๆมากพอจนสินทรัพย์ก้อนนี้ใหญ่โตพอที่จะปันผลออกมาจ่ายค่าเบี้ยแล้วด้วยเนี่ย ก็แสดงว่าเราได้ฟรีมาเลยทั้งสองฝั่ง นะครับ อันนี้เป็นโมเดลของ ยู หนึ่ง UnitLink ที่จะได้รู้แล้วก็ได้ทำตามเรานะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตระหนักถึงว่าลมหายใจของเราเนี่ยมันมันไม่แน่นอนแล้วเนี่ยครับ หมายความว่ามันพร้อมจะหายไปไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เย็นนี้เรานั่งดื่มไวน์อยู่นะครับร้านอาหารริมน้ำกำลังสนุกฟังเพลงอยู่ แต่อีก ไม่นานเราจะ เราจะเสียชีวิต เราไม่มีทางรู้ได้เลย เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ว่าวันนี้เราหลับ ไปสบายๆเหมือนเราที่เราหลับทุกวัน แต่ว่าพรุ่งนี้ แม่มาเรียกไม่ตื่นแล้ว ก็เป็นได้ เพราะงั้นสิ่งนี้เราไม่รู้ เพราะงั้นเราต้องตระหนักนะครับว่าถ้าเกิดเราจากไปคนหนึ่งเนี่ยมีใครเดือดร้อนบ้าง นะครับ คนที่เป็นภรรยาหรือลูกหรือว่าคนข้างหลังของเราสามารถ บริหารกิจการได้เท่าเราหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เท่าเราต้องมาตระหนักแล้วว่าเราต้องสร้างค่าความสามารถตรงนี้ไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ พยายาม หาผลกำไรส่วนหนึ่งของกิจการ หรือว่าเงินเก็บที่เราไม่ได้ใช้ทำประโยชน์ หรือว่าอาจจะเป็นเงินลงทุนที่เราลงทุนในพอร์ตอื่นอยู่แล้ว อาจจะเช่นพอร์ตหุ้นก็ได้ นะครับ แบ่งเงินตรงนั้นมาบ้าง แบ่งเงินตรงนั้นมาบ้าง เพื่อมาล็อกค่าความสามารถเราไว้ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวทุกวัน เมื่อวานก็มีไฮโซท่านหนึ่งนะครับ แต่ว่าแต่ว่าท่านก็โชคดีที่ที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับ เบลเล่สามสิบล้านนะครับ ก็ถือว่ารถสามสิบล้านก็ปลอดภัยมากนะครับ เพราะว่าชนแล้วก็ แล้วก็ไปพันกับหญ้าแล้วไฟลุกท่วม แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บหนักนะครับ ก็ รอดชีวิตกันหมด ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ที่ที่มีชีวิตต่อได้ แต่ว่าเคสอย่างนี้ก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องตระหนักและรีบล็อกค่าความสามารถไว้ เพราะงั้นผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำก็คือ UnitLink UnitLink หนึ่งก็คือคนซื้อได้ใช้แล้ว แล้วก็ได้ใช้ความสามารถในการบริหารเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ความคุ้มครองสูงมากนะครับ แล้วก็ใช้เงินถูกกว่าประกันแบบอื่นนะครับ ท่านอย่ากลัวคำว่าประกันนะครับ ประกันไม่น่ากลัวครับ ประกันไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวคือคนขายประกันนะครับ เพราะว่าภาพทรงจำเดิมๆเดิมๆนะครับ ผมก็เวลาไปแนะนำลูกค้าลูกค้าก็จะกลัวว่าเรามาขาย แต่ถ้าเกิดท่านรู้แล้วก็ตระหนักถึงข้อมูลนี้ดีๆ แล้วท่านจะรู้ว่าเอ้ยมันจำเป็น มันจำเป็นนะครับ มันจำเป็น เพราะว่าทุกคนไม่มีใครไม่อยากรวยไม่นั้นเราคงไม่ลงทุนในหุ้นกันหรอกครับ แต่ว่าเราลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กว่าจะถึงเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาแต่เราก็จะไปถึงเป้าหมายในที่สุดนะครับ แต่การลงทุนใน UnitLink เหมือนเราเอาเป้าหมายเนี่ยตั้งไว้ตรงหน้าก่อน ว่า ฉันจะทำเงิน สาม ล้านให้เป็น สิบ ล้าน แล้วล็อกมันเลย สิบ ล้าน ล็อกมันเลย สิบ ล้าน จ่ายไป สามแสน ให้ไปก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยมาเดินไปข้างหน้า เท่ากับเราจะได้ สิบ ล้านมาเป็นการันตี หนึ่งอย่าง บวกกับอีก สอง ล้านกว่าที่เราเดินไปให้ถึง สิบ ล้านอีก เออ แต่ถ้าเกิดเราไปถึง สิบ ล้านเมื่อไหร่แทนที่เราจะมีแค่ สิบ ล้าน เราก็จะมี ยี่สิบ ล้านหนึ่งก็คือความคุ้มครองค่าความสามารถ ซึ่งวันหนึ่งเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ จะอายุเท่าไหร่แค่นั้นเอง กับเงินลงทุนที่เราสามารถทำให้งอกเงยขึ้นมา เพราะงั้นได้ สอง เท่า ล็อกกำไรในอนาคตไว้ก่อนด้วย UnitLink นะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายท่าน พี่ๆหลายท่านก็จะได้ ความเข้าใจแล้ว และอย่ากลัวว่ามันจะแพงนะครับ เริ่มแค่ประมาณเดือนละ สองพัน ก็ได้ หรือเดือนละปีละ สองหมื่น ก็สามารถทำได้เกือบเกือบล้านแล้ว แต่ถ้าอายุน้อยเนี่ยทำได้เป็นล้านเลย ล้านกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นก็มาเริ่ม มาเริ่มจากเงินที่ท่านรู้สึกสบายใจก่อนนะครับแล้วค่อยสะสมไปของผมก็เริ่มจากขั้นต่ำเนี่ยแหละครับผมเริ่มทีละ หมื่นห้าพัน เองมี หมื่นห้าพัน ก็ทำไปถ้าเกิดมีเงินเหลืออีกก็ค่อยๆทำค่อยๆสะสมไปจากหนึ่งล้านเป็นสองล้านเป็นสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านค่อยๆสะสมไปตามกำลังทรัพย์ที่เรามีนะครับแล้วก็บริหารกองทุนไปเรื่อยๆนี่ผมก็อยู่อยู่ใน UnitLink มา เจ็ดแปด ปีละ เริ่มที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็ซื้อกอง K China กับ K ยู เอส เอ ก็ยังรับปันผลอยู่ทุกปีทุกปีแล้วก็โตมาส่วนพอนี้มา Prudential แล้วก็มา เค เอฟ เอช China D นะครับก็เป็นกองเรือธงหลักของเรานะครับส่วนตัว Tisco ยู เอส ก็คือเรือธงของฝั่งอเมริกาของเราตอนนี้เราก็อาจจะให้เวลาเขาพักตัวไปนิดหนึ่งนะครับส่วนที่เราเพิ่ง top up ล่าสุดก็คือ เค เค พี Act อี คิว ดี นะครับกองทุนหุ้นไทยนั่นเองอันนี้ก็คือข้อดีของ UnitLink ของเรานะครับผมก็ได้เขียนเอาไว้นะครับ โอ้เขียนจนยาวเลยเพราะว่ารู้สึกว่าข้อดีจะเยอะเหลือเกินนะครับผลิตภัณฑ์ UnitLink ของ Prudential หรือว่าชื่อว่า PruSuperLink เนี่ย นะครับลงทุนเริ่มแค่นะครับถ้าคุณอยากเป็นลูกค้าผมนะครับเริ่มแค่เดือนละ สองพัน นะครับแต่ถ้ามีไม่ถึงจริงมาคุยกันนะครับ มาคุยกันว่าไหวเท่าไหร่วางแผนช่วยกันวางแผนเอาให้ได้นะครับช่วยวางแผนถ้าวันนี้ยังไม่มีวางแผนเก็บเงินยังไงให้มีนะครับถ้าไม่มีจริงก็ต้องอดนะครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้นำครอบครัวนะครับ เชื่อเหอะว่าทุกคนเคยอดมาก่อนสมัยผมมีลูกใหม่ๆผมนี่ อดแบบอดสุดๆเลยก็เหมือนพ่อแม่เราทุกอย่างเริ่มด้วยกันถ้าไม่มีก็อดกับขยันสองสองทางนะครับ หรือขยันแล้วก็อดเพื่อให้มันออมมาได้แต่พอเราเริ่มมีเงินที่ไปทำงานให้เราได้มากมากขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเบาลงมันจะเบาลงนะครับเพราะงั้นเนี่ย ก้าวแรกเนี่ยก้าวมาที่ ยืนหนึ่ง UnitLink เลยท่านไม่ผิดหวัง ท่านไม่ผิดหวังหนึ่งการันตีนะครับท่านเป็นอะไรไปนะครับครอบครัวของท่านเนี่ยจะได้ไปเลยเงินล้านที่เราหวังใจว่าจะสะสมมันให้เป็นถึงก้อนแรกเนี่ย ในระหว่างที่เราสะสมเนี่ยเกิดเรานอนหลับแล้วปลุกไม่ตื่นเกิดเราไปนั่งเรือแล้วตกเรือไปเกิดเราไปขับรถแล้วชนเป็นอะไรไปเราหยุดหายใจเราจากไป เงินก้อนนั้นบริษัท Prudential ประกันชีวิตนำส่งให้ ลูกของท่านทันทีคนที่ท่านรักทันทีนะครับอันนั้นคือข้อดีข้อหนึ่งซึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนทำให้ได้ถ้าลงทุนหุ้นท่านลง สองพัน มันอาจจะโตไป สองพันห้าร้อย แต่ท่านเป็นอะไรไปท่านก็ได้แค่ สองพันห้าร้อย แต่ท่านลง UnitLink ท่านลงมา ห้าหมื่น ท่าน ได้ประมาณสองล้านกว่าการันตีไว้ส่วน ห้าหมื่น ก็ทำงานไปอาจจะตัดมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนิดหน่อยเอาผลตอบแทนก้อนเล็กมาแลกกับผลตอบแทนก้อนใหญ่โคตรๆขึ้นไป คุ้มมากนะครับคุ้มมากเรามุ่งสู่เป้าหมายเงินล้านด้วยกันนะครับมากสูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านะครับนะครับแล้วกำหนดการการลงทุนการออมเองได้อย่างเช่นอาสักสิบห้าปีสักยี่สิบปีแล้วหยุดให้เงินทำงานก็ได้หรือว่าสักยี่สิบปีแล้วค่อยๆถอนออกมาเอออาจจะอ่าออมให้ลูกตั้งแต่หนึ่งขวบ ไปจนถึงสิบแปดเข้ามหาลัยอาถอนออกมาเรียนมหาลัยจนจบป.โท แล้วก็ค่อยให้ลูกพอลูกได้ทำงานก็ให้ลูกจ่ายส่งต่อไปนะครับ เป็นการออมเพื่อเกษียณของเขา ดีอย่างยิ่ง ดีอย่างยิ่งนะครับ เรามีกองทุนให้เลือกหลากหลายมากมายนะครับ พอๆกับกสิกร แต่ผมก็เชื่อว่า ของเราเนี่ยก็จะได้เปรียบกว่าโดยการ switching ผ่านมือถือได้เลยนะครับ ท่านทำเหมือนเหมือนเทรดเหมือนซื้อกองทุนใน Finnomena เหมือนซื้อกองทุนใน Phillip เหมือนซื้อกองทุนในแบงก์ ปกติเลยนะครับ อยู่ในมือถือทำเองได้ดูพอร์ตได้เองทุกวันนะครับ ง่ายมากผ่านไลน์ ทุกอย่างง่ายหมดเลย เรียกได้ว่าไฮเทคทันสมัยที่สุด เท่าที่ตลาดตอนนี้จะมีก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญนะครับ มีผมอยู่ข้างกายนะครับ ถามได้ตอบได้นะครับ เป็นอับดุลคอยดูแลนะครับ ตลอดเวลานะครับ สงสัยอะไรถามมาผมยินดีรับใช้ทุกท่านไม่ว่าท่านจะ ลงทุนกับผมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลูกค้าทุกท่านผมเต็มใจบริการหมด เพราะงั้นใครอยากทดลองนะครับ สามารถ ทักมาในแชทได้เลยนะครับ หรือจะทักมาใต้ ใต้ข้อความของโพสต์นี้ก็ได้นะครับ ก็บอกมาว่าวันเดือนปีเกิดงบประมาณนะครับ แล้วก็ งบประมาณเนี่ยบอกมาต่อเดือนหรือต่อปีก็ได้นะครับ แต่ผมจะคูณเป็นปีให้ก็จะได้รู้ว่าท่านจะได้ความคุ้มครองเท่าไหร่ นะครับสำคัญก็คืออายุนะครับวันเดือนปีเกิดขอผมหน่อยนะครับ บอกเพศก็ดีเผื่อจะอยากดูให้ภรรยาด้วย อยากดูให้เพื่อนด้วยก็บอกมาเป็นคนๆก็ได้นะครับนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ลองดูโมเดลให้คร่าวๆนะครับ แล้วเราก็ไปต่อด้วยกันนะครับ วันนี้ นัดพารวยกับยืนหนึ่ง UnitLink ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ